สวัสดีค่ะ ด้ามเราเจียเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเก็บงานอีก หน่อย รอบนี้ประมาณ 22-23 กระบอกนะคะ มีหน้าบ้านบ้างแล้วก็ต่างจังหวัดบ้าง พรุ่งนี้จะเริ่มทำรางแล้วนะคะ รอบนี้จะมีไม้สักที่ขึ้นเผื่อลูกค้า2กระบอกนะคะ ที่ว่างไม้สัก เราจัดโปรให้เลยค่ะ2กระบอกนี้ไม้สักทั้งตัวเป็นมือสอดนะคะ 2,700 ค่ะ สนใจทักมาสอบถามมา จองได้เลยนะคะ จองคิวรอบหน้าก็ได้อยู่นะคะ รอบส่งไม่เกินวันที่15 มกรานะคะ ไม้สักตอนนี้จัดโปรทั้งเดือนนี้เลยนะคะ 2,700 มือสอดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำรางแล้วก็ผ่าไม้ประดู่นะผ่ารางไม้ประดู่นะคะ สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ มีว่างไม้สัก2ตัวนะคะ รอบที่จะส่งไม่เกินวันที่22-23 นี้นะคะ และอีกรอบนึงก็จะเป็นรอบหลังปีใหม่เลย คือรอบไม่เกินวันที่15 มกรานะคะ อันนี้เขาเจีย เสร็จหมดแล้ว เหลือเก็บงานนิดหน่อยแล้วพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทำรางไม้สักแล้วก็รางไม้ประดู่ โอเคค่ะ สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ มีว่าง2ตัวนะคะ ไม้สักอย่าลืมนะคะ 2,700 บาทค่ะ ทักมาสอบถามได้ค่ะ